โอม เมื่อดาวโลกชาวโลกเดือดร้อน เหล่าอัศวินทั้งหลายจะออกมาช่วยเหลือชาวโลก รวมตัวกัน โอมเพียง ขอให้ชาวโลกทั้งหลาย จงหายมลายสิ้นไปออกจากโลกใบนี้ให้หมด ด้วยบุญบารมีที่สะสมมา โอมเพียงขจัดไปสิ่งที่ไม่ดีออกไป เหล่าความชั่วร้ายทั้งหลายจงหายมลายสิ้นไป โอเพียง เพียง ตุ่ม พิว จู้ โอม ลุกกุย ลุกกุย โอม เพียง พิว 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 ปัง พิว โอม หายมลายสิ้นไปจากโลกนี้ทั้งหมดทุกคน ดีดนิ้วสั่งกรรม ล้างคนชั่วให้หายไปจากทั่วทั้งชาวโลก โอมเพียง พิว